เกิดยังเกิดแล้วชุบด้วยไอ้เหี้ย
เกิดแล้ว
ตัวระเบิด
แล้วมึงอยู่ไหนอ่ะ อ้าว
นี่ไงอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
เพื่อนไปชุบแล้ว โอเค
ไม่มีใครชุบ
มันโดนรถถังเหยียบอยู่เลยไม่ทุบไม่ติด
ไอ้เหี้ย
<laughs> มาถึงกระเต้ดองเลยเหรอ
งงเลยสัตว์
บีเพื่อนบี เพื่อนเราโถมบีบีเว้ย อย่างแน่นด่านนี้ STG กูจะได้ผลหรือไม่ อย่ารู้เลย เปลี่ยนปืนเล่นเปลี่ยนปืนเล่น โอ้โหอะไรวะเนี่ย บุกไปพวกเรา ฮืบสไลด์หนอน กระโดดฮืบ
ด่านโคตรไกลไอ้เย็ดแม่
ไกลเด้ ไม่รู้จะไกลอะไรขนาดนี้ เนี่ย
อุ้ยเครื่องบินร่วงเครื่องบินร่วง
เฮ้ย อุ้ยโดนสอยไง
อุ้ยลงสองลำแล้ว
นี่อลังการเลยวะ
เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถ
เครื่องบินไหม้ เท่ ไปเลยเพื่อน กูไปตีรู้สึกว่าตีตึง โอ้โหรถถังอยู่ที่ตีด้วย
เอื้อแตกคารถ
ใช่อะ
<laughs> นี่กูยิงได้ด้วยเหรอกูแตกคารถอะ
เฮ้ยเครื่องบินร่วงว่ะ
ไม่อย่าเพิ่งตายนะมันเกิด
เออมาเกิดมา
เฮ้ยซ้ายมือมา
เออ คุณได้ยินเสียงอยู่
ดักเลยดักเลยดักเลย เข้ามาแน่
มึงดักประตูนี้กูดักหน้าต่าง
เข้ามาแน่เพื่อน
เออนี่ถ้ามันเปิดประตูมาดัก กูดักข้างหน้าต่างนะ มันจะวิ่งไปแล้วเลยไปแล้ว มาแล้วเพื่อน
ตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
เออ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ไม่ตาย reload กู reload เอ้ยกูแทงดีกูแทงอู้กูโดน ไฮเต้ข้างนอกตัวหนึ่งตรงหน้าต่าง เย็ดเคแทงแทงเย็ดยอ เย็ดเคเย็ดเต้มันแทงไส้แตกเลยวะ ทำได้ไงวะเพื่อน
ไฟแตกแทงไฟแตก
เพื่อนเราอีกคนหนึ่งอะอย่ากูชุบเอง เย็ดแล้วมันอยู่ข้างรถถังเลยนะ ว่ารถถังจะเห็นนะ ไม่เห็นว่ะ
ไปสู้ได้รถถังไฟ
ใช่เหรอ ใส่ตัวกัน
ไปยิงมัน
กูยิงมันอยู่ โอ้ย กูโดนรถถังเผามันจะแตกแล้วรถถังอะ
เอื้อแตก
ไอ้รถถังไฟมันแรงจังวะ
รถถังมันจะแตกนะ
เออ
โอ้โหน่า
กูยิงไปแล้วลูกหนึ่งไม่ตาย จุดไม่
ซ่อมแล้วไอ้เหี้ย
เราบุก
รถถังแม่งซ่อมแล้วไอ้สัตว์
เราบุกมาตั้งนานเลยเว้ยเพื่อนมันยังไม่บุกกันอีกวะ
เจเกิดยังนี่มาไดบายเลยเพื่อนขับรถไปใกล้ตรงนู้น
ไหนมึงอยู่ไหน
นี่ข้างหลังขับรถอยู่
มาเดี๋ยว โอเคได้บายได้บาย เพื่อน เอาปืนนี่เลยป่ะมาเลยเพื่อน
เออจัดไปจัดไป กูรับเพื่อนก่อนแป๊บนึง
เออ เฮ้ยหน้าเต็มเลยข้างหน้าเต้ เหี้ยอย่าชนกันด้วย โอ้กูเจ็บ โอ้ย ได้บายได้บาย เย็นโด
ยิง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 
ยิงแล้วยิงแล้วตายตัวหนึ่ง ไหนวะ โอ้ยเจ้ารถจะพังนี่ไง
โอ้ย กระเด็นไอ้เหี้ย
มึงโดนแลนไมล์ยิง
ไอ้เหี้ย รถระเบิดไอ้สัส
ได้บายได้บาย มีรถให้ได้บายกว่าวะ ไอ้กูไปเกิดแบบ
เอามาดิมีรถอีกเปล่า
มีเว้ย
เอามา
มาแล้ว ได้บายได้บาย มาแล้วเพื่อน
เพื่อนตายหาอยู่
เอามึงตายเหรอ
ตรงศพกูมีตัวหนึ่งนะ
รอรับมึงดีกว่าได้บายเนี่ย มึงขับยังไง อ่ะกูลงรถละ มาเกิดตรงกูเนี่ย
ไหนวะมึงอยู่ไหนวะ
เนี่ยอยู่ตรงข้างหลังอ่ะ
อยู่จุดไหน
อยู่จุด B
เออ
เนี่ยมีรถทั้งสองคันให้ได้บายแล้ว เฮ้ยมีรถคันนี้ด้วยคันนี้น่าจะแน่นกว่าว่ะเพื่อน คันเนี้ย เห็นป่ะ
คันไหนคันไหนคันไหน
หรือ จะเอาคันเล็กหรือเอาคันนี้
รถแมงสาบอ๋อได้รถแมงสาบก็ได้ไป เอาขับไงวะไอ้เหี้ย
เนี่ยกูต้องลง เข้าขับเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเพื่อนขับแล้วขึ้นมาเลยเพื่อนขับแล้ว
เหี้ย โอ้ ข้างหน้าแบบตึงๆอ่ะ กูฆ่าได้ด้วยตัวหนึ่ง ยัดเข้ ยัดเข้ อุ้ยกูโดนบอมยิง รถจะระเบิดอะไรไง
เออไอ้สัตว์
มึงโดนแลนไม้จิ้มตูด
เล่นแบบจิ้มตูด เล่นไปจิ้มตูดไอ้เหี้ย
โดนแลนไม้จิ้มตูดได้ไงวะ จุด B มีรถอีกคันหนึ่งอะมีรถที่ต้องสองคันจุด B อะ เห็นปะ ได้บายได้บาย เอารถไหม้แล้วคันหนึ่งว่ะ อุ้ยเครื่องบินตกต่อหน้า
อุ้ยเหี้ยเครื่องบินตก
เอ้ยมารถแมงสาบมาอีกแล้วเว้ยเพื่อน
เงาแล้วเหี้ยรถแมงสาบกะโหลกไอ้สัส
มา เพื่อนรถเราจะระเบิดแล้วเพื่อนไป
เฮ้ยคันนี้ไม่ได้คันนี้มันจะระเบิดแล้ว
รถแมงสาบไปเลย
เดี๋ยวกูขับเองรถแมงสาบอ่ะ
เฮีย
ไป
เออ กูต้องควบคุมการยิงในรถดิวะ มันอยู่ไหนวะ จะโดนปาปิโดอัดเปล่าวะ
อยู่ในท่ออยู่ในท่อ
ฆ่าได้ละ หมดแล้วบ้างในท่อ เพื่อนไม่เข้าแล้วบอกเลย โอเค ได้บายวะ เฮ้ยทางขวามีปะไม่มีใช่
รู้ว่ากูวิ่งเข้านะวิ่งเข้าซีอ่ะมึงเจอเปล่า
สายได้บาย ยังไม่เห็น โอเค ถึงจะหน้ายก เอาเรื่อง เอา
เอ๊ะเห็นมาในบ้านในบ้านในบ้าน
ไม่เห็นเพราะมึงหันหลังแต่เพื่อนน่าจะยิงได้ ไหนวะ ในบ้านน่าจะต้องมาแล้ว
อันนี้มึงยังอยู่ในรถอยู่ปะ
อยู่ โอ้ยนี่ไงเครื่องบิน ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันมีรถมันอยู่เนี่ยเห็นป่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนมาช่วยเว้ย
มีรถมันอยู่ไว้เพื่อน เห็นป่ะเอารถไปไหนต่อ
มาช่วยเว้ยเพื่อน
เอารถ
รถไปไหนต่อ
ดูคันรถอุ้ยมีตัว
นี่ไง ปืนระเบิดไอ้สัส เฮ้ยกลับมาช่วยกูก่อนเพื่อน
แป๊บนึง
เฮ้ย
กูฆ่ามันฆ่าได้ละ
กูนอนอยู่ ไอ้สัส
เดี๋ยวกูไปช่วยนึง กูฆ่ามันได้แล้ว ไอ้เฮียโดนซะ ไปเอารถ
ยังไงรถขึ้นดิขึ้นดิ
ได้ คันนี้ดิเอาคันนู้นทำเหี้ยอะไร
มึงจะรถใหญ่เหรอ
คันนี้ดีปะ
ก็พอได้อยู่ ขึ้นมา
เออขึ้นแล้วไป ได้บายโอเคได้บาย
เอามา
อุ้ยอีกแล้ว
อุ้ยเหี้ยลงก่อนไอ้สัส
ลง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเพิ่งจะขับเมื่อกี้เอง
เหี้ยมาคันนี้มาคันนี้
ตอนนี้กูโดนทนายซอง หลบก่อน มาเติมเลือด แป๊บนึงก่อน มันมีตัวขึ้นทางซ้าย
โอ้ยสัตว์กูตายเอ้ยกูจะเปิดรถลงมายิงแม่ง
แป๊บนึงกูกำลังตามตูดไป
อยู่ตรงกูอยู่ตรงกู ยิงมันข้างบนเจ๊ซ้ายมือ
อุ้ยกูเจอแล้วแป๊บนึง ทางซ้ายทางขวาเลยอ้อมหลังด้วยอ้อมหลังกูด้วย
มันวิ่งอยู่
โอ้ยกูไม่ตาย
<laughs>
ไม่ตายได้ไงวะ
แตกไอ้สัตว์
เย้ย
เกิดได้เกิดได้เพื่อนเรายังอยู่
STG กู สายไดอะ
โอ้ยเหี้ยอย่างคม
แล้วมึงอยู่ไหนอะ
เนี่ยที่เดิมอ่ะ
เอาหนึ่งเพื่อนกูลองไปชุบ
ชุบหน่อยดิเจอยู่หลังบังเกอร์
เออ จะโดนสไนเป่ากระบาลมาวะเนี่ย กูไดเข้าเหมือนจะมีตัวมา ฮึบเลยเพื่อน มาแล้วมันมาแล้ว
ตั้งเข้า
เย้ เย้ต้องนอนดิ โอ้โห กูนอนยิงเลยไหม STG เพื่อนเป็นไงรีบตายรีบเกิด
เกิดซีเกิดซี
มาเกิดไหนอะ
ตี
เอ้ยอยู่ข้างหลังมึงเห็นป่ะเห็นป่ะเต้ข้างหน้าข้างหน้าตรงไป เจอเลย ข้างหน้าเจอเลย
ยิงไม่ทัน หลบมุมไปแล้ว
เออ ข้างบน อุ๊ยมันยิงกูว่ะ
โอ้ยสัตว์
มันยิงกู โอเค โดนหนักเลย เกิดตีได้วะ ตีเกิดไม่ได้เอ้ยมันเกิดตรงข้างเพื่อนได้ เพื่อนมันยืนแอคอยู่อะตอนเนี้ย ได้ มึงจะแอคกันข้างบนนั้นใช่ไหม มันจะแอคบนตึกใช่ไหม
อยู่ข้างบนเนี่ย
เออเดี๋ยวเลือดกูจะหมดนะ
โอ้โหสามหมอบไม่ทัน
เดี๋ยวยังไม่ตายได้ไงวะ SCG กู เหมือนจะมาทางซ้าย พาได้แล้วดี โดดลงไปแล้ว เดี๋ยวมันมาแน่ตรงเนี้ย โอ้หลัง หลัง ไม่รู้ใครเห็นหรอ เอ้าไอ้นี่โดนแทง เหี้ย ต่อหน้าต่อตา ไส้แตกกับเพื่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอเคจะเตะอย่างบู มันเกิดตรงไหนวะเนี่ย
เออไอสัตว์
มึงโดนอะไรวะ
ผมยิงดิ
ที่กูลากเมาส์แปลกกว่านี้
ไอ้เหี้ยมันชุบเพื่อนอยู่ตรงควัน
กูไม่เห็นโอ้โห ไอ้เหี้ยไอ้นี่มันสายชุบของจริง ATG เวล1ว่ะ ยังเดือด กูมาเกิด E ตอนเนี้ย เอาไงดีเพื่อนได้บายอ่ะ
อ๋อกูดูปืนอื่นอยู่
เจอรถอะไรไม่รู้ โอ้โอ้เครื่องบินใช่ป่าวะ อะไรมันยิงกูวะ รถถัง หายแล้ว เกือบไปแล้ว ไป let's go โอ้ปืน ต้องลดแล้วล่ะจังหวะเนี้ย มันอยู่ไหน
โหยังไกล
มันอยู่ไหนเพื่อน
ไหนไม่รู้อ่ะแถวเอฟอ่ะ
แถวเอฟเหรอ
เออ
เอาวะ ขับรถไปรับเว้ย ไม่รู้ไปได้ป่าวะ ทางมันแคบซะเลยไอ้ทางมันแปลกๆ ไปได้ ขับรถหาอะไรมาไม่รู้กูขับรถไปรับมึงอยู่เนี่ย
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะกูมีรถ
เนี่ย มึงอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนอะ
เนี่ยใช่มึงป่ะ ที่อยู่ข้างล่างอะอุ้ย
ไม่รู้อะ ไม่รู้อะเขียวๆอะ
โอ้โห
มึงเขียวๆอะ
กูโดนเครื่องบินชน ตาย แม่งพีชีพตัวเอง อะไรของมันวะเนี่ย เกิดบนรถก็ได้ เอาเยเต้ลงรถพอดีเลยเว้ย
ตรงดิเฮียมันมีตัวอยู่ตรงแถวนี้ต้องฆ่ามันก่อน
โอเคจัดไป
ตาย sniper
เฮ้ยฆ่าไม่ตายได้ไงวะเอาได้อาทิตย์ไป กูเข้านี่มาแล้วยังไม่เห็นตัวตอนนี้
อยู่ดีอ่ะกูอยู่ดีอ่ะเพื่อน
กูเข้าดีอะกูจะดีอยู่
แหลกไอ้สัตว์เอ้ยแม่ง
แป๊บนึงเพื่อนชุบได้ป่าวะมันกูได้ยินเสียง
ได้
ได้ยินเสียงอยู่ ขวา โอเคมันตายแล้ว
ได้เพื่อนรอเพื่อนดูอยู่
มันตายแล้ว
อุ้ยระเบิด
มันอะไรจะเหยียบกู โอ้ sniper ระวัง ไอ้สัตว์ยังตึง
ซ้ายมือ
ซ้ายกูยิงอยู่ มันยิงเข้ามาข้างใน
หลังมึงตัวหนึ่งนะ
โอ้ มันยิงยากมันอยู่ในห้องแคบ
แต่
SGG กู
STG
ยิงไม่ได้เรื่องเลย
เฮ้ยมันดีนะเว้ยที่จีมึงอย่าไปดูถูกนะเว้ยเพื่อน
มันดีแต่ยังไม่ถนัดอ่ะ เอาปืนแรกก่อน แม่งเล่นมาตั้งแต่
ต้องหัดใช้
จุดไหนเนี่ย
อยู่เนี่ยอยู่ไหนจะไปเกิดไหนเกิดดีปะล่ะ
กูเกิดดีแล้วเนี่ยมาเกิดตรงกูเลย ดีกำลังโดนยึด โอ้เหี้ยระเบิด สัตว์ระเบิดตัวเองเกือบโดนละ โอเคเข้าดีบาร์เลยวะ ข้างหน้ามี sniper ด้วย
ตายปะ
กูพยายามถล่มบังเกอร์มันอยู่ ใครยิงวะ assist เฉย โอ้รถถังอยู่ด้านล่าง เอ้ย โอเคมีรถถัง
เฮียแถวกูแถวกูแถวกูเยอะ
แน่นปึ๊ก ทางยึดดีอยู่ตอนนี้ ได้ดีละ ได้ดี กลายเป็นคนได้ดีแล้วเพื่อน เราได้ดีแล้วอ่ะ <laughs> มันไปไหนอ่ะ
ไม่รู้กูดูอ่ะกูหลอนเสียงอยู่เฮีย
มึงเห็นรถป่ะน่ะข้างหลังเราอ่ะ
แต่วะ
นั่นน่ะวิ่งมาน่ะ เห็นป่ะ
มึงยิงมันดิ
ไอ้เหี้ยกูยิงอยู่ มันยิงไม่ได้ มันเป็นรถนะเว้ย
มึงอยู่ตรงไหนเนี่ยมึงอยู่คนละที่กูเลย
อยู่ตรงมึงนี่แหละ โอ้โอ้ รถยิงเหมือนจะมีตัวเข้าดี ตัวแอบเข้าดีอยู่ ตาย ย่อ
เจเจไปเจเจเพื่อนพร้อมแล้ว
ไป ไปเลยเพื่อน ข้างหน้าเด้อ ทางซ้ายอ่ะ โอ้โอ้นี่อ่ะ
เฮ้ยเหี้ยเจตายคารถเลยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยโดน M1 กาดยิง ด้องเลย มาเพื่อความมันจริงๆกูเกิด บนรถต่อ
ไปลง เอาซี
ทิ้งระเบิดไปก่อนลูกนึง เฮ้ยทางซ้ายโอ้โหอยู่ทางซ้ายเต้ ตรงรถทางซ้ายเห็นปะ ตรงเนินเขาอะ ตรงรถที่มันจอดอยู่อะ เห็นปะ
มองอยู่ใจเย็นดิ
นั่นน่ะ รถที่มันจอดอยู่อะนั่นแหละ
มองไม่เห็นตัว
มันอยู่หลังรถอะบืนบอมอัดแม่งไง
เห็นไรละธงบัง
เออนั่นแหละ เอากูมาเกิดรถถังเท่สบายแล้วกู
ตาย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 ได้วะ
จะโดนล่อปะเนี่ย อ้าว มันไม่ไปออกไปยิงว่ารถถัง รถถังหลบอะไรอยู่น่าจะหลบเครื่องบินแล้วมั้ง เออออกไปเลย
เจไปไหนวะเจ
อยู่ในรถถัง
ขึ้นรถเปล่า
กูอยู่ในรถถังกันเลยเพื่อน กำลังไล่อัดคนอยู่ตอนนี้ ไม่ได้ยิงเลย
เฮียเพื่อนไม่ไปกับกูเลยอะ เพื่อนตายจะตายอ่ะ
ไหนวะ โอเคไอ้นี่มันขับรถถังเก่งวะ เด็ดเคไอ้นี่ไง มึงโดนแลนด์ไมล์ทิ่มอ่ะคิดดูเด็แต่
เฮียไม่ตีกู
ก็มันอยู่เดินไปเดินมาถอยหน้าถอยหลังมันไม่ขับให้มันอยู่แบบ ให้รถไปตลอดใช่ไหม
ไปเอครับ เราจะไปเอครับ
กูมาละไดบายได้เพื่อนตอนนี้ กูนั่งอยู่ข้างมึง เป็นไง
จะไปเอไว้เพื่อน
เอ้ย ไดบายแบบนัวๆ
เฮ้ยรถมึงเห็นว่ารถข้างล่างรถข้างล่างกูเห็นแล้วขับตาม
กูเห็นอยู่
นู่นข้างล่างข้างล่าง
กูยิงอยู่ ไอ้ ระเบิดไป ตายปะน่าจะตายมั้ง
ตายยังมันตายยัง
ตายแล้วมั้ง
ดูดิ
ตายแล้ว เฮ้ยนี่ อย่าดอ
ด้านข้างด้านข้างข้างบนข้างบน ตรงนี้หมดตรงนี้หมด
มองไม่เห็น มันหมุนได้แค่นี้ เยี่ยมมันขึ้นทำเพี้ยอะไรแบบนี้
เนี่ยตรงนี้ตรงโขดหินมันมีตัวอยู่
เออแต่บันไดไม่ได้ โอเค ไดบายยังโหด <laughs> จะโด
เอดีกว่า
ไปไปไป ใส่ได้ที่ของจริงเนี่ย
แล้วก็ไดบายโคตรโหดอ่ะ
<laughs> จะแพ้แล้วเดี๋ยวดูห้าแล้วแหละ
<laughs> เออ
และเออย่างไกล ยังได้สูสีเหมือนกันนะเนี่ย มันได้39เราได้เสีย4ด้วย ไดไม่ขึ้นนะ ไดขึ้นเปล่า ขึ้นเว้ย โอเค หยดสุดท้ายเพื่อน เอต้องเป็นของเราเว้ย ว่าแต่พวกมันอยู่ไหนวะ
ลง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  รักษาชีวิตไว้อย่าตาย3ตัวสุดท้าย
เออ มันเหมือนมีคนมา เหลือหนึ่งแล้วเนี่ย
เอ้ยโหโคตรสูสีอ่ะนิดเดียวเองอ่ะ
เรียบร้อย แพ้แค่17แต้มเอง ยังเดือดเนี่ยได้บาย
<laughs> ได้บาย
ยังหา